มื้อนี้มาเก็บใบมะกรูดเนาะจ้ะ มาอยู่ข้างไฮ่เนาะจ้ะ เพิ่นเลี้ยงหมูหลายคอกเลยเนาะจ้ะ เพิ่นเลี้ยงไว้ หมูก็น่าฮักเนาะจ้ะ เพิ่นเลี้ยงหมูตัวน้อยๆ เนาะจ้ะ หมูบ่ใหญ่ เพิ่นเอิ้นว่าหมูป่าบ่จักเนาะจ้ะ เพิ่นปลูกเลี้ยงไว้เนาะจ้ะ เลี้ยงไว้หลายคอกอยู่จ้ะ มาเก็บใบมะกรูดเนาะจ้ะ ก็เลยมาพ้อหมูเนาะจ้ะ เพิ่นเลี้ยงหมูไว้ เพิ่นก็เป็นรายได้เสริมของเพิ่นเนาะจ้ะ ในการเลี้ยงหมูนี่เนาะจ้ะ เพิ่นเลี้ยงไว้หลายอยู่เนาะจ้ะ ก็มาเบิ่งส่วนหนึ่งนี่เนาะจ้ะ ของหมู หมูน่าฮักแฮงเนาะจ้ะ หมูเพิ่นน่ารักมากเลย เพิ่นก็ทำความสะอาดออกตลอดล่ะจ้ะ ในการเลี้ยงหมูของเพิ่นเนาะจ้ะ การเลี้ยงหมูก็เป็นอาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่งเนาะจ้ะ อาชีพเสริม พู้นหมูเพิ่นก็อยากออก อยู่นำกันเนาะจ้ะ เพิ่นเฮ็ดไว้เป็นล็อกเป็นล็อกเนาะจ้ะ คอกละสองโตเนาะจ้ะ หมูเนาะจ้ะ หมูน่ารักเลยเนาะจ้ะ เพิ่นอยากออกคอกเนาะจ้ะ มองกล้องหน่อย น้องหมู หมูอูดอูด <laughs> เพิ่นได้กินฮำกินหัวอาหารเนาะจ้ะ เพิ่นก็เล่นเซยเลยเนาะจ้ะ น้องหมู หมูอ้วนๆ ตัวเล็กๆ น่ารักเนาะจ้ะ หมูน้อย เพิ่นเนาะจ้ะ กรงนี้เพิ่นก็มีนะอีกนะจ้ะ โอ้ หลาย หลายกรงแฮงจ้ะ หลายคอกแฮงนะจ้ะ เพิ่นเลี้ยงไว้ นี่ หมูน้อย หมูน้อยเนาะจ้ะ แต่ก่อนเพิ่นก็เลี้ยงไปหมดพู้นเนาะจ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็มีวัวมาเลี้ยงด้วยเนาะจ้ะ ไปข้างหน้าพู้นเนาะจ้ะ หมู มองกล้องหน่อย น้องหมู จ้า ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า